นะครับ อยู่กับนะครับแล้วก็เล่นนะครับ
แม่ไม่ไม่ดูอะไรอะ
นะครับเข้าไปนะครับเข้าไปชาร์จนะครับ ยิงครับหัวแตกกระบาลโยนะครับ
ไม่ไม่อยากดูอัน
ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไปครับ
อยากดูมาวา
ยิงเข้าไปอีกครับ ยิงเข้าไปอีกครับหัวแตกกระบาลโยครับ
อ่ะอยากดู
อือหือสามศพนะครับสามศพ สามศพ
อยากดูแพะไม่
อืมอยู่กับบังดองเอียบังดองนะ กับผมมา มานะครับมานะครับนะครับ เอาเข้าไปชาร์จไม่ได้นะเอาเข้าไปนะเข้าไปเน็ตเน็ตหลุดนะเน็ตหลุดนะเน็ตเน็ตหลุดเน็ตหลุดนะเข้าเข้าไปเข้าไปชาร์จเลยนะคะหัวแตกกระบาลโยกครับ อือหือแล้วก็เข้าไปชาร์จอีกคนนึงครับ ยิงแตกเลยนะ ไม่แน่นะ ไม่แน่นาว่าชนะนะ โอ้โหนะครับไปเลยละวิ่งแล้ว วิ่งเลยนะเพื่อนชาตินะครับอ่ะนะครับพาเพื่อนตายแล้วลากหัวกับบ้านโยครับ
ไม่ไม่อยากดูอันไหน
อ่ะ เดี๋ยวไปเข้าเข้าไปนะเข้าไปชาร์จเลยนะครับ
อยากดูมาวามาวา
ยิงนะครับเนื้อทำป้า ตายนะครับโอ้โหกระบาลโยกเลยนะครับเลือดเหลือน้อยเลยครับเลือดเหลือ ยี่สิบเอ็ดนะครับ อือหือนี่อยู่กับใครก็ไม่รู้ คนหล่อเล็กก็ไม่รู้ซ่องควงนะครับ อืมครับเข้าไปชาร์จแล้วก็ตายตั้งแต่ตอนนี้ ครับ ยิงลากหัวคมๆครับ ลากหัวคมๆนะครับเข้าไปนะครับ จะไป ยิงคนนะ ปักไม่มีคนไปเข้าไปชาร์จนะครับ อ้าวคนหลอนนะครับคนหลอน อืมเข้าไปชาร์จ ว้าไม่หัวแตก ไอ้คนคนคน โอ้ยังไม่หัวแตก ไปชาร์จไปชาร์จเพื่อนตาย ไอ้เพื่อนไม่ตายเพื่อนตายหรือไม่ตายนะครับ ให้เพื่อน ชาร์จเองนะ อ่าเพื่อนตายนะ
ผมจะอย่าพูดหยาบนะ
เข้าไปนะครับเข้าไปนะครับ นะครับ นะครับ โอ้โหไม่มีคนนะอืมยังไม่ตั้งไอ้โวไอ้โวหมดนะครับ เข้าไปนะครับเข้าไปนะหัวแตกกระบาลโยกเหลืออัดตัวก็ไม่รู้